วันนี้ผมจะใช้ไมล่าแบบกระดาษนะครับแทนการใส่ไมล่าพลาสติกนะครับอ่ะไมล่ากระดาษก็ถือว่าใช้ได้นะครับมาดูกันครับ ซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับพันลวดพัดลม สิบหก นิ้ว อี พี สอง นะครับหลังจากที่ อี พี ที่หนึ่งนะครับครั้งที่แล้วเราก็ได้สาธิตการเอาลวดนะครับก็คือเอาลวดออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับก็เสร็จไปละนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ผมก็จะมาสาธิตการใส่ไมล่านะครับลงไปนะครับซึ่งที่ผ่านๆมาผมก็ใช้ไมล่าแบบ พลาสติกนะครับที่เราเห็นนะครับแต่วันนี้ผมก็จะ ลองสาธิตนะครับก็คือคือผมมีไมล่ากระดาษแบบนี้นะครับมันก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผมก็จะมีแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จริงๆแล้วผมมีแผ่นใหญ่กว่านี้นะครับแต่แต่ก็อันนี้ก็ตัดมาละนะครับเดี๋ยวก็จะตัดอีกนะครับโอเค เริ่มกันเลยครับ อ่า อันนี้ผมก็อ่าตัด ตัดแบบนี้นะครับง่ายๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยวัดอีกทีหนึ่งเนาะนะครับอ่า อืม อ่ะ อันนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ อ่ะนะครับ คือเดี๋ยวผมจะตัดไมล่านะครับใส่ในร่องตรงนี้เตรียมเอาไว้นะครับ ก็ถามว่ากว้างยาวขนาดไหนอันนี้ผมก็ตอบยากนะนะครับ ตอบยากตอบยากครับเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวเราลองตัดเสร็จแล้วก็ลองใส่ดูนะครับ คือแต่ เอ่อปัจจุบันนี้เขาก็นิยมไปใช้ ไมล่าแบบพลาสติกกันหมดละนะครับแต่ผมก็ ยังใช้อยู่นะนะครับไมล่าแบบกระดาษแบบนี้นะครับมันก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับผม อ่ะดังนั้นแล้วผมก็จะใช้ไมล่าตรงนี้เป็นคือสาธิตให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะครับ อ่าเราจะตัด กว้างขนาดไหนอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเลยนะเนี่ยนะครับ ตัดกว้างขนาดไหน เดี๋ยวผมจะอาจอาจจะตัดชิ้นเล็กๆดูก่อนนะครับ ลองตัดชิ้นเล็กๆดู อ่าผมจะจะลองตัดขนาดนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ อันนี้เรายังไม่ทราบนะครับว่า จะจะพอดีกับ stator ไหมนะครับอ่าผมก็ลองสอดดูนะครับ คือเราไม่ทราบใช่ไหมนะครับเมื่อไม่ทราบเราก็ต้องลองอ่ะนะครับ อ่า อ่าลองลองสอดดูว่า จะพอดีไหมนะครับ นี่ อ่ารู้สึกว่า ก็ใช้ได้นะครับขนาดนี้ สังเกตนะครับ สังเกตนะก็คือเราดูนะครับก็คือไมล่าเนี่ยเขายัดลงไปในเต็มเต็มร่อง เต็มร่องเหล็กนะครับเต็มร่อง เสร็จแล้วก็ให้เขา หลุดลงไปนะครับด้านล่างนิดนึง หลุดลงจากเหล็กตรงนี้นะครับคือมันจะมีที่ล็อกล็อกของเหล็กพอดีนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ แสดงว่า <laughs> ผมตัดพอดีเลยอะ <laughs> นะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะตัดขนาดนี้เลยนะครับ สำหรับไมล่า อ่าผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการวัดเนาะ ใช้ตัวนี้เลย อ่ะก็จะได้ขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดเลยครับ นี่ อ่ะผมก็จะได้ขนาดแผ่นขนาดนี้นะครับ อ่ะได้แผ่นขนาดนี้ คืออันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มี ไมล่าแบบพลาสติกนะครับเราก็ใช้แบบกระดาษดูนะครับอ่าตอนนี้ผมก็จะลองดูหลายๆวิธีเนาะนะครับเผื่อเพื่อนๆ สามารถที่จะใช้ไมล่าแบบกระดาษนะครับ ใช้ไมล่าแบบกระดาษก็ได้นะครับ ความยาวผมก็จะใช้ขนาดนี้เลยนะครับตามที่ผมได้ลองเมื่อกี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เลย แล้วก็เทียบนะครับใช้ตัวนี้มาเทียบ ผมก็ตัดเลยครับ ตัดตามนี้เลย นี่นะครับ อ่าเราก็ได้ละนะครับ แต่ถ้าไหนที่ไม่สะดวกที่จะใช้ไมล่ากระดาษนะครับเราก็ใช้ไมล่าแบบ พลาสติกก็ได้นะครับ ไมล่าแบบกระดาษบางทีผมก็ยังใช้อยู่นะครับ มันก็มีมีปัญหาอะไร เพราะว่าเราสามารถที่จะดัดแปลงได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้ผมก็วัดเป็นทีละอันทีละอันไปเลยนะครับ แล้วก็ตัด แล้วก็ทำแบบนี้นะครับคือให้ได้ทั้งหมด สิบหกนะครับ สิบหกชิ้น เพราะว่ามันมีร่องทั้งหมดสิบหกร่องนะครับ เราก็จะทำแบบนี้สิบหกชิ้น แต่ความแตกต่างระหว่างการใส่ไมล่าแบบ แบบกระดาษกับ แบบกระดาษกับ พลาสติกนะครับไมล่ากระดาษมันก็จะมีความอ่อนความนุ่มนุ่มกว่าใช่ไหมบางทีมันก็จะง่ายต่อการการฉีกขาด นะครับมันก็จะง่ายต่อการฉีกขาดนะนะครับบางทีมือมือเราไปเกี่ยวอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นกระดาษนะครับมันก็จะฉีกขาดได้ง่ายอันนี้บอกทุกท่านเอาไว้ก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืมโอเคนะครับ ได้เก้า อ่ะ แบบนี้น่าจะไวไหมครับผม พับสองอันเลยนะครับ พับสองอันไปเลย นี่นะครับ มันเหมือนกับ <laughs> ผู้ชายมาทำงานศิลปะนะครับ <laughs> การทำ ลวดพัดลมครับตอนนี้ผมก็ได้แล้วล่ะนะครับสิบหกเนาะอาจจะ สิบเจ็ด สิบแปด ชิ้นนะครับก็อ่ะทีนี้ง่ายๆเลยครับคือเราไม่ต้องพับใช่ไหมผมก็จับใส่เลยนะนะครับ จับใส่เลย จับใส่เลยครับ คือไมล่ากระดาษเนี่ยมันจะมี มันมีทั้งสองหน้าเลยนะครับเราใส่หน้าไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไมล่าแบบพลาสติกมันมีหน้าเดียวนะที่เราจะใส่อ่ะอีกอีกด้านหนึ่งมันจะด้านๆนะครับ คือเราเอาที่ลื่นๆเข้าหาอันนี้ไมล่าแบบกระดาษมันใส่ได้สองหน้านะครับผมก็จับใส่เลยนะครับ คืออันนี้ผมใส่แบบไม่คือไม่พับนะครับ ใส่แบบไม่พับ ประเด็นหลักของไมล่าก็คือเขาใส่เพื่อ เอ่อกันความร้อนนะครับ อ่าใส่เพื่อไม่ให้พัดลมเกิด เกิดความร้อนนะครับ ก็เลยหุ้มด้วยไมล่านะครับ คือตัวของไมล่าเองเขาก็เป็นฉนวนไฟได้ด้วยนะครับ คือไฟผ่านตัวเขาไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ไมล่า อันนี้ผมก็สาธิตทุกขั้นตอนเลยนะนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ จะช้าแบบนี้แหละนะครับ <laughs> เวลาทำ เอ่อถ้าเป็นทำ อี พี นะครับ มันจะช้าแบบนี้ เพราะเราเน้นความ ละเอียดใช่ไหม เน้นเน้นทุกขั้นตอนใช่ไหมครับ มันก็จะช้าครับ อันนี้ผมก็ทำไปทีละ ร่องเลยนะสิบหกร่องเราก็ทำแบบนี้นะนะครับสิบหกร่องนะครับ ทำไปเลยสิบหกร่อง แต่อันนี้ถ้าเป็นไมล่าแบบ พลาสติกเราก็ต้องพับมันก็จะช้าไปอีกนะครับช้ากว่านี้อีกนะ เพราะมันจะต้องพับใช่ไหม ต้องใช้เวลานะครับเราต้องมานั่งพับเหมือนเราประดิษฐ์ดอกไม้เหมือนตอนอยู่ประถมอะนะครับแบบนั้นเลย เราต้องมานั่งพับนะครับอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้พับนะเพราะว่าผมใช้ แบบ กระดาษนะครับไมล่า เราตัดขั้นตอนนั้นไป คือ เอ่อจุดอ่อนของการไม่พับใช่ไหมบางทีมันอาจจะ หลุดโยไปโยมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องระวังหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับมันอาจจะโยไปโยไปซ้ายโยไปขวาอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงไมล่านะครับ อันนี้คือจุดอ่อนของถ้าหากว่าเราไม่พับเพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกครับผมง่ายๆเลยนะครับ มันไม่มีตัวล็อกไมล่ามันก็เลยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ อันนี้ใหญ่ไปผมก็ตัดออกนะครับตัดออกนิดหน่อย ใหญ่ไปก็ตัดได้ครับ นี่ อ่า อันนี้ก็ผมเตรียมไมล่าเอาไว้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็ ลองดูนะครับ สำหรับไมล่ากระดาษนะครับ อ่า ไมล่ากระดาษ อ่ะเดี๋ยว ก็ อันนี้ก็สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับการ เตรียมไมล่าใส่ไมล่านะครับซึ่งทำไมก็ซึ่งวันนี้ทำไมผมใช้ไมล่ากระดาษนะครับเพราะว่าอย่างคลิปก่อนๆผมได้ใช้ไมล่าแบบพลาสติกนะครับตอนนี้ก็ได้ใช้ไมล่าแบบกระดาษแบบนี้นะครับก็สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ทางนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเราถนัดใส่ไมล่าแบบไหนอันนี้แล้วแต่เรานะครับผมก็ไม่ได้ชี้ชวนให้เพื่อนๆมาทำตามผมนะนะครับแต่ผมก็ เลือก ก็คือที่จะทำแบบนี้นะครับมันก็ไม่มีปัญหานะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี ที่สามนะครับ อี พี ต่อไปนะครับเอ่อ อี พี หน้านะครับเราจะมาเริ่มพันกันนะครับในพัดลมสิบหกนิ้วนะครับ สวัสดีครับ